สวัสดีครับ ผมชื่อนายทรงยศแสงตะวันนะครับ เป็นผู้จัดการชุมชนบ้านบางพลับแห่งนี้นะครับ ในชุมชนบ้านบางพลับแห่งนี้นะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวศึกษาดูงาน เรียนรู้หลายกิจกรรมด้วยกันนะครับ อย่างเช่น การทำน้ำตาลมะพร้าว การทำว่าวไทยนะครับ การทำไข่เค็ม การทำผลไม้กับชาติ แล้วก็เผาถ่านผลไม้ ส้มโอปลอดสารนะครับ แล้วก็มีอีกหลายกิจกรรมด้วยกันในชุมชนนะมีประมาณ 20 ฐานกิจกรรมด้วยกันนะครับ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สามารถได้เข้าไปปั่นจักรยานเที่ยวในชุมชนนะครับ เรียนรู้ในชุมชนได้เลยนะครับ แล้วก็ในชุมชนนะครับยังมี สถานที่พักนะครับ เป็นที่พักโฮมสเตย์รีสอร์ทนะครับ ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะมาศึกษาดูงานหรือมาเรียนรู้หรือมาท่องเที่ยวนะครับ ได้ รับนักท่องเที่ยวได้ประมาณ 100 ท่านนะครับ มีทั้งรีสอร์ทนะครับ พักเป็นครอบครัวก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นโฮมสเตย์นะครับ พักเป็นหมู่คณะก็ได้นะครับ แล้วก็ในการมาพักในครั้งในชุมชนที่นี่นะครับ เรามีอาหารพื้นบ้านชุมชนให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ อย่างเช่น แกงกุ้งกระดองกรุบมะพร้าวอ่อนนะครับ หรือแม้กระทั่งต้มส้มหยวกกล้วย น้ำพริกกะปิปลาทูทอดนะครับ และอีกหลายเมนูด้วยกันในชุมชนนะครับ เราก็เชิญชวนนะครับในนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานนะครับ เข้ามาท่องเที่ยวในชุมชนได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้ทุกวันนะครับ เรามีดูงานทุกวันเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สามารถติดต่อได้โดยช่องทางนะครับ 1 เป็นเบอร์โทรศัพท์ผมเองนะครับ ก็คือเบอร์ 0812744433 หรือ add ไลน์ผมนะครับ tong_ss 2 ตัวนะครับ เป็นไลน์ส่วนตัวนะครับ สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ Facebook ของชุมชนนะครับ ชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนบ้านบางพลับแห่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ